不要把往事记心中，不要将怨恨记心中，应该知道情浓恨更浓，不去想念仍在意中，爱心换来泪涌，是谁令我几多往事重花开？
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวตัว DAC ตัวใหม่ของเรานะครับ ตัว GUSTARD นะครับ ตัวรุ่น X16 นะครับ เป็น DAC ที่ใช้ชิป DAC คู่ของ ESS นะครับ เราก็รองรับสัญญาณบลูทูธได้ในภาค Input นะครับ รองรับ HDMI ได้นะครับ แล้วก็ถอดรหัส Hi-Res ได้ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ตระกูล DSD นะครับ DSS อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็รีวิวร่วมกับตัวนี้ครับ ตัว Integrate หลอด Class A นะครับ ข้างละ 45 วัตต์นะครับ ภายในก็จะเป็นหลอดอยู่ด้านในนะครับ ทั้งหมด 7 หลอดนะครับ น้ำหนักตัวเยอะพอสมควรนะครับ ราคาตอนนี้เราโปรโมชั่นอยู่เรียกว่าถูกกันมากๆเลยนะครับ ตัว Integrate หลอดชื่อรุ่น Hero ของเรานะครับ ตัวลักษณะการออกแบบก็จะคล้ายพวก Marvel Comic อะไรพวกนั้นนะครับ ขอบคุณครับ